ล้มเหรอ ไอเดียมึงพันขาพันแข้งยายเหรอ
ถ่ายเอ้ยไม่ทัน
พี่นี่ <laughs> ขอบคุณครับ ยายจะเอานกอะไรนะพี่นิก ขอบคุณครับขอบคุณน้องแพรวขอบคุณ ลุงโจ้ คือเอาจริงๆนะพี่ๆพี่ๆน้องๆลุงในคณะ love love ฟินิก love ฟินิกมาก <laughs> พี่ไปไหนอะ โอเค ต้องขอบคุณ <laughs> ต้องขอบคุณนะ เพราะว่า ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนยาย เขาบอกว่าขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน เอาเป็นรถม้ามาให้ยายเห็นน้องโยนก็ขาวขอบคุณนะ ขอบคุณโยนมากเลย ขอบคุณ พี่ๆน้องๆในทีมงานนะ เพราะว่า พี่เขาก็แบบอยากปักอยากขายเลยอยากขาย แหละ อ๋อ เดี๋ยวต้องค่อยๆพนกใส่พันกุหลาบพันเนี่ย ใส่พันกุหลาบ ขอบคุณนะ ยังไงก็ช่วยฝาก support พี่ๆทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น คือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสินค้านุ่นตลอดไปก็ได้
มองไม่เห็นอะไรมองไม่เห็นเลย
ไม่ว่า ทีมงานทุกคนอะจะมีสินค้าตัวไหน นะ อะไรใหม่ ๆ เข้ามาก็อยากให้พี่ๆอะ ไป support เนาะช่วยกัน support กัน นะครับ ไม่จำเป็นต้อง โอ้ยพอขายแบบจะต้องเป็นขายของของนุ่นแล้วแบบทุกคนจะต้องแบบว่า เหลือ10เซตสุดท้าย10เซตสุดท้ายแล้วไม่วนเดี๋ยวเราจะไปโปรต่อไป รีบกดเลย10เซตสุดท้ายปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย10เซตสุดท้าย10เซตสุดท้ายนั่นคือเซตหนึ่งจะได้6ชิ้นนะทุกคน เป็นสบู่ สบู่มันจา ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนเนาะ จะมี อะไรใหม่ๆเป็นการ ขายของหรืออะไรใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้านู่นหรือจะเป็นสินค้าของ แบรนด์ไหนๆ ก็อยากให้ฝากให้ทุกคนแบบว่าไป support กัน เนาะไป support กัน แกก็ดีใจที่เขาได้แบบ ได้ทำอะไรกันใหม่ๆนะ พรุ่งนี้รอลุ้นนะ พรุ่งนี้รอลุ้นนะ แถมรับทางรางวัลน้องกิ๊กไข่ของกินน่ารักที่สุดครับ ขอบคุณนะคะทุกคน160ทุกคน10เซตสุดท้ายรีบปิดให้หน่อย10เซตสุดท้ายยืนยันมาให้หน่อยเด้อ ยืนยันมาให้หน่อยตอนนี้คนยืนยันยังแบบว่ายังอีทออดอีทออด <laughs> พรุ่งนี้รอลุ้นนะพรุ่งนี้เป็น ไลฟ์นะคะเป็นไลฟ์เด้อ อุ้ยหนูสั่งอะไรมากินไหม
ได้อย่างอะไรหงิกๆอะ